คือมันมีกรณีหนึ่ง ผมอยู่เวรโรงพยาบาลเอกชนนะ ตอนนั้นเป็นแพทย์ฝึกหัด ก็ต้องอยู่ห้องฉุกเฉินทั่วไป นะครับ เคสนี้จำได้ว่าเป็นคุณพ่ออุ้มลูกมา ลูกอายุ2 ขวบ เพิ่งเดินได้ต่อแตะนะ คุณพ่อเนี่ย ถอยรถแล้วทับลูกตัวเอง นะครับ แล้วก็แบกลูกมาที่โรงพยาบาล มันเป็นครั้งแรกๆนะในชีวิตที่ผมรู้สึกว่าผมทำอะไรไม่ถูกอะ ทำไมมัน เละไปหมดมันวุ่นวายเรายังไงดีอะไรเงี้ยเราก็พยายามยื้อนะครับ ให้เขาผ่านห้องฉุกเฉินของเราไปให้ได้ จนไปเจอหมอผ่าตัด นะครับแต่สุดท้ายเด็กก็เสีย มันก็เป็นครั้งแรกที่เราฉุกคิดว่า เราไม่ได้เก่งอะไรเลยนะ แล้วเราก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งนะ ถ้าผมทราบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับและผมรู้สึกว่าเรื่องนี้สามารถทำให้ดีขึ้นได้ผมจะแก้